แต่ว่าพี่ต้นกล้วยซ้อมแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง
ใช่สามเพลง
ป้องปายเอื้อยอ้ายชายหญิงสุผู้สุคนครับผม อ่า ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวก็มาแล้วนะครับ ห่างท้องไว้ตื่นขึ้นว่าสิมาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ครับผม
อ่า
ใส่ทุกอย่างที่หาได้
บัดที่ดีหิวแห้งเสียแล้วพี่น้อง เพิ่นนานมาหลายก็ขอข้าวแม่บ้านเพิ่นกินฮองท้องไปแล้วกับพลพลากร บัดนี้ครับ อืม เพิ่น
ไปต่อครับ
ตั้งร้านเรียบร้อยนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวตำดังเสร็จแล้วพี่น้องบัดนี้อดบ่อยู่ครับ
กระดูกจากยี่สิบเหลือเป็นหกสิบอ่ะ
<laughs> สวัสดีครับ อืม
ขนาดกระดูกซื่อๆนะ
ใช่ ใช่แล้ว หกสิบบาทน่ะ
ว้าว
กินก๋วยเตี๋ยวหอมห่วยๆครับ ว่าสิอั่นกินข้าวฮองท้องไปแล้วว่าหั่นนี่อดบ่อยู่ <laughs>
แม่บอกว่าไม่ให้กินเผ็ดใส่ไม่เกินห้าช้อน
เอาเผ็ดกินเผ็ดกันแม่บอก
บอสก็กำลังกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เพิ่นว่ามาแม่วรชัยมากินแม่ก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ได้เสียเงินดอกว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> บ่แม่นว่าจั่งซั้นเดะครับ กินข้าวอิ่มมื้อเช้านี่ ไอ้บ่แม่นมื้อเช้า หว่างใดใดหั้นตื่นขึ้นก็ที่แรกก็ว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นทันตั้งร้านบ่ทันได้แล้วก็เลย ขอข้าวแม่บ้านเพิ่นกินเนาะบัดนี้ก็อดบ่อยู่ซั้นล่ะพี่น้องอิ่มปานใดก็ต้องกินเพราะว่า
ถึงแล้ว
กลิ่นหอมเสียเหลือเกินนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เอาชิ้นนี้จะได้ด้วย
เผ็ดเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ
เผ็ดนะ
คิดบ่
เผ็ดมากๆเลยเพราะว่าตำแจ่วแล้ว
<laughs>
แต่มานี่ครับ
ตำแจ่วแล้วเผ็ด
แม่ผมบอกว่าให้กินแบบพริกเผ็ดเผ็ด
เอาน้ำมาแห้ง
ไม่เกินโลนึงแต่ละมื้อ
เอากลางๆเอาไปกลางๆ
วันนี้ก็ซ้อมนะครับ ซ้อมจริง ก่อนขึ้นเวทีมาแรงนะครับพี่น้องผู้ใดยังบ่ได้ซื้อบัตรนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ามาแล้วน้องชมพู่
สวัสดีค่ะ
น้องชมพู่ลงแต่น้องชมพู่กับเชอรี่นี่แหละ
เดี๋ยวหนูไปหาถ้าถ้าหนูไปหาอาจารย์นั่นในบ้านหนูซื้อเครื่องดื่มมาให้มาเนี่ย
<laughs> อ๋อน้องชมพู่เอาเครื่องดื่มมาให้อาจารย์นักดนตรีนะครับของไอ้บ่มีบ่
นะคะ แมนค่ะแมนค่ะแมนค่ะ ฮะ
ของไอ้บ่มีบ่
มีก็อยู่ในนี้เดี๋ยวต้องเลือกเอา
<laughs> ครับผมให้มันเหลือจากเพิ่นก่อนนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็บรรยากาศซ้อมนะครับซ้อมอีกนะครับ เพราะว่าเตรียมความพร้อมมื้อแลงนะครับ พี่น้องผู้ใดยังบ่ทันได้ซื้อตั๋วนะครับ อย่าลืมนะครับ อ่าเหมาเหมานะครับมื้อนี้เบิดเบิดเขตมื้อนี้ครับพี่น้องครับโปรโมชั่นเหมาสองงานนะครับสองร้อยยี่สิบสองนะครับสองร้อยยี่สิบสองบาทนะครับเหมาสองงานนะครับพี่น้องสุดคุ้มมากโปรนี้นะครับว้ยมาแล้วบ่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหอมๆห่วยๆ
พี่ พูดล่ะ
โอ้ยอิ่มเนาะเรียกว่าอิ่มเข่า
พี่พูดไปไหน
อิ่มเข่าไปแล้วฮะ
พี่พูดไปไหน
เอาเครื่องดื่มไปให้อาจารย์นักดนตรีอ่าปกติอาจจะอิ่มนะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวหอมเนี่ยคิดคิดอยากขึ้นไหม นะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วกันนะครับเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อนะครับมื้อนี้ศิลปินรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดนะครับปะทะกับศิลปิน อ่ารับเชิญนะครับ วงอ้ายมีผัวแล้วนะครับ มี สาวสวยโคโยตี้นะครับ และที่สำคัญนะครับพระเอกนางเอกของ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องจัดเต็มให้พี่น้องเลยมื้อนี้นะครับ ถือว่าคุ้มที่สุดเลยนะครับ งานมื้อแลงนี่คุ้มคุ้มอีหลีครับพี่น้อง นะครับ อีกอย่างนะครับ รถแห่เฮาก็พู้นล่ะจอดอยู่เทิงเวที อย่างดีนะครับ พี่น้องบ่เคยเห็นหม้องใดเลยนะครับ นี่คือที่แรกนะครับ แล้วก็ที่เดียวที่รถแห่อยู่บนเวทีนะครับผม อ่าสุดยอดอีหลีนะครับสำหรับความคิดของบอสโจนะครับ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงาน สร้าง สีสันนะครับ ให้พี่น้องที่เขามารับชม นะครับ ในแต่ละ อ่าในแต่ละเทื่อในแต่ละครั้งในการไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ พี่น้อง อ่า ซ้อมเพิ่นน่ะพี่น้องก่อนสิได้ก่อนสิได้ ไลฟ์นี่ก็ใช้เวลาซ้อมหลายมื้อ สองสามมื้อนะครับ พี่น้อง ใช้เวลาซ้อมกันอ่าเพื่อสิให้ผลงานออกมาดีนะครับ ให้สมกับพี่น้อง ซื้อบัตร จองตั๋วเข้ามานะครับ รับชมนะครับวรชัยเองก็ขอแรงเชียร์แรงใจนะครับ จากพี่จากน้อง จากคุณพ่อคุณแม่นะครับเอื้อยอ้ายชายหญิงนะครับ ที่เพิ่นเป็นแฟนคลับของสาวน้อย นะครับ เป็นอ่าแฟนคลับของหมอลำโคขวัญแหน่นะครับ พี่น้องก็เข้ามาให้แรงเชียร์แรงใจนะครับก็ ก็ขอกำลังใจแหน่เด้อนะครับมื้อแลงนะครับ เจอกันในไลฟ์สดกลุ่มปิด นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต กินก๋วยเตี๋ยวก่อน อ่า ขอถ้วยหนึ่งแหน่เด้อครับผม
ค่ะเป็นอย่างดีค่ะ
เส้นเล็กครับ
ค่ะ
เส้นเล็กนะครับ
บ่แม่นมันนั่น มันยกว่ามัน เขาเลยอัตโนมัติ
หอมมากเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวพี่น้องครับ ถือว่าเป็นบุฟเฟต์นะพี่น้อง ผู้ใดบ่อิ่มมาเอาอีกได้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ่า
มันเจ็บแก่ได้หมดหม้อนี่แหละค่ะ
ครับ
หม้อเลย
กินหมดหม้อเลยนะครับมื้อนี้บอสเพิ่นเหมา มาให้ทีมงานกินแบบ จุใจเลยนะครับพี่น้อง แม่ค้าก็ตื่นเต้น หมอลำนักร้องอยู่นี่ก็ตื่นเต้นคือกันโดนโดนเทื่อได้มากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> มื้อแลงก็มีอีกแม่นบ่ครับ
เมื่อแรงเมื่อแรงยังไม่รู้ค่ะ น่าจะแค่หม้อ
บ่
ก็อันนี้ก็ได้หอดแรงพุ่นละค่ะนี่ค่ะคนบ่เยอะ
ครับ เพราะว่า อั่น เพิ่นสิไลฟ์สดกลุ่มปิดนะมื้อแลง ก็จะสิอาจจะมีอีกล็อตหน้าเนาะ อีกล็อตหนึ่งเนาะครับเนาะ ไปพล ก๋วยเตี๋ยว บ่ได้เสียเงินดอกบอสว่าน่ะ
ได้
<laughs> <laughs>
เอาเส้นอะไรดีคะ
นะแล้วนะครับ
เอาเส้นนี้ครับ
อืมเส้นหมี่
เออเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง ปกติแล้วเปิดร้านอยู่ไสครับนี่
ช่วงนี้ท่านมีหน้าร้านค่ะ
อ๋อ
ปิดร้านเป็นเดือน
ว่าสิโปรโปรโมตร้านให้นำพร้อมหั้นนะ <chuckles>
ช่วงนี้ช่วงนี้รับแต่งานของสาวหน่อยอยู่
<chuckles>
ถึงชั่วกับผัวเธอ
อือ
อืม
โอ้เพลง
เฮ้ยก็เจ้าหันหน้ามาพี่ไหมล่ะ
<chuckles> อืม
เดี๋ยว
แม่ค้าแฮ่ง แม่ค้าแฮ่งตื่นเต้นอยู่แฮ่งจ้าแต่แม่ค้า
เดี๋ยวเจ้าหนาว เดี๋ยวเจ้าหนาว
โอ้โทษครับ <chuckles>
ปลาคอเจ้าหนาวปลาคอ
บ่บ่ต้องใส่ลูกชิ้นครับ
ลูกชิ้นโกเด้งแท้นี่ค่ะ
ผมบ่กินลูกชิ้น
กินแล้วก็ติดติดใจ
<chuckles>
กินลูกชิ้นติดใจคือบอสเด้บอสโจเรากินลูกชิ้นได้เราติดใจ
สิเผ็ดบ่วะบ่เผ็ดดอกมันสิเผ็ดเข้า
เผ็ดว่าบอกเผ็ดเผ็ด
สำหรับพริกไทยบ่ ปรากฏ <coughs> ปรากฏเห็นพริกไทยอยู่ไสว่างหั้นนี่ครับ
เฮ็ดงานแล้วก็มานี่แล้วก็ไปเฮ็ดงานแล้วก็
อ๋อ ครับ โอเค ขอบคุณครับ
เขาติดจ้างแหมงว่าแม่นบ่
อือฮึ โอเคนะครับพี่น้องเนาะ อ่า มาซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนำกันเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้บอสเพิ่นเหมาก๋วยเตี๋ยวนะครับ
งานของอาจารย์ไม่ชื่อ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตลงไว้เพียงเท่า เจอ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับ อ่า ผมก็ขอลงคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ